เติมหมอนหนึ่งพี่ไปเทาไปเทาโอ้พยโยกใหญ่เลยรับดีรับดองต้องเชื่อมระยะได้มึงไปตั้งตั้งเบดได้มึงมึงยู่หนังในเอื่นมึงแกลเต็มเนาะก่อนเบ่งคิดนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์ตั้งให้แน่เด้อทุกคนสวัสดีทุกคนสบายดีสบายดีทุกกูทุกคน ทุกคนเหมือนกันข้ากันเขามาไทยเนาะพากันเขามาเบิงว่าสถานการณ์แข่งตัวทรงขามนะบาสเมเจอรเขามาไหลบ่ระว่างสายแดนไทยลาวนะเขาไหลปกติเนาะพี่น้องพี่น้องบดจุดสูงทุกคนเด้อบางคนกับโพสลงเฟซเนาะคนเห็นบอโตเห็นคนลาวนะโพสระวังเนอะพิที่เข้าไปประเทศไทยด้วยว่าจังหวัดอุบลบาเออจะมีขมิ้นมันจะนิ่งขีปนาบุตรลงมาใส่หันอื คนเหล่าก็ตื่นกนกตกใจเป็นเวทตุกูตุกคนโอ้ย <c oughs> บอตัวขา,ขาเข้าไปยิงเขาไปอุบลนตัวเมืองไงประนันนะอันนั้นมันเคินประกาศว่าไพ่สงขามเลยทุกคนสงขามเต็มหูแบบแล้วคนหล่าเขาพากันตกตกใจตกใจ,ตกใจเนาะแต่ก็บบว่ามันตขมิ้นไปยิงปืนยิงปืนใหญ่ใส่ไทยแต่ว่าไปตกใส่ประเทศเหล่าทุกคนเนาะซิบกลุู่มทุกคนเลยบัดนี้ท่าการเล่ากับเอาทหารเสริมลงไป ไล่ไล่หนายเติบเลยทุกคนแต่อบอโตบออยากบอกจำนวนแล้วเนาะโอ้โหอยู่เพราะว่า,า,วาเฮาอยู่ฝั่งเราเขาติดต,ตามข่าวนะเห็นอ่าไอ้ทหารเพื่นบอกเขาฟังอยู่ทางอ่าเขตมันอยู่อ่ามันจะอยู่เมืองมุนละปะโมกเนาะทุกคนระหว่างสายแดนนะอย่างมันติดกับสองบกนะเกิดมาสองบกไทยนะแต่กับมันก็ไปติดกับติดจอดกับอ่าสายแดนเมืองมุนละปะโม แข้งจะประซักเนาะทุกคนห่างจากปากเซไปประมาณแปดเก้าสิบกิโลเนาะทุกคนเนาะห่างจากตัวเมืองปากเซตอนหนึ่งกยุบบนทุกคนพากันมาแเบเซเว่นพาลูกพี่ใหญ่เพิ่นมาปลดปล่อยขาดพร้อมขาดพร้อมเนี่ยโบยูนู้ติดเพิ่นวะโบแมนแล้วจะบอกยอกเล้วทุกคนเด้ออันนี้ก็พาไอ้เพิ่นมาสื่อเครื่องรถเครื่องรถใหญ่เพิ่นเห็นบ่าวิกสื่ออเซเว่นโหลดเพิ่นเนี่ยแบนแบนรถปอร์ดโหดเตือเพิ่น เดี๋ยวพวกเราสิเข่าไปอ่าอุบลไปหาบาอันเดี๋ยวสิไปถามทหารว่าเป็นจะได้ได้ขับอยู่บนยุน่นะาว่าบาอันเห็เดเบียกเกี่ยวกับอ่บา,า,าเป็นทหันนะทุกคนเพิ่งแปลงยุน่นแต่คือสิบริออกลบดอกส่วนไล่เพื่อโทรมาหาอยู่มาหอดไซเดียพันวะตอนนี้ก็ฝนตกอยู่ทุกคนอยู่ตอนนี้เราอยู่เซนบพี่บุญพี่บุญทุกคนนี่ เอาใส่บัตรบัตเงีงไปคือกดไยเบัตรขึ้นไง้โกด์เบ่อเอ้ามันคือมีหุ่มาบัตรคนมีเงินเขาจะเห็นเลยนี่เจ้หุ่มจะได้ฮะพูดมจได้อันนี้อร่อยโอ้ขากุ้ยก็ชาวไทยเขาก็เห็นเลขกูได้นี่เอาเห็นเขาก็เอาหมดได้ไรมันมันตกใส่รหัสคือเก่าทุกคนเดี๋ยวเขาเซเว่นสี่ห้องกินของยากรในการจึงเสืเดินทางเขาไป หักยงแหมเนาะทุกคนเนาะตัวเซลล์โด้นอนทีเพื่อนบอกอันที่ว่าเซลลนอนทีเพื่อนบอกอันเนี่ยบัดนมีทางพ่อแม่ของเมียบอกอันมาอยู่เพื่อนนำเนาะเพราะว่าโอพยโยกใหญ่มาแต่สายแดนนะเพราะว่าสงครามจกอยู่สายไดนอีกครอยู่จังหวัดสุรินทร์บอกทุกคนสุรินทร์สุรินทร์ยังบอกสุรินทร์บอกตัวมันยิ่งกันนะจังหวัดสุรินทร์บอกสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์เออ ตั้งมาตาง้าทีทูปีเดีวทุกคนเลยหหนืบ่าวตเบบ่แต่ว่าก็ยากให้จบไ้แหละทุกคนเลยเดี๋ยวเขาเซเว่นกันทุกคนเดยจะเกาะทุกคนตอนนี้กัเขามาหอนางเรียนไปนคนไปจังหมัดยังนีไปบาลินบอกบาลินซำละตมือทุกคนโลตดเข้าจะโอพยพมาปะค่ซิเมนเลยนี่ปุ๊

ดีเลยนะทุกคนเด้อของห่วงเงินหวงสันดอกหวงชีวิตก่อนย้ื่นทาที่เชืวพโยไปาตพอแตพอซว่นมาแต่ใส่ดิใส่ฝนต้ามันฝนต้างเปียกยี่รืดเปียกด้วนี่เปียกเี่่นมคอยตูไปตูไปทุกคนรถมันติดรเดียวเรือนรมเียกมีวมีอะนเป็นคนทินนะกินบบหอยหนาไงชิบกินหอยหาปะ ู้รวยเก่าๆรู้สึกว่กินตัวกินสี่คนไปยังเกี่ยวติดเนื้อทุกคนเลยเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ข้อนบ่ออันซะเบียวข้างบ่ออันก่อนเจ้หน่อยอ่าทุกคนตอนนี้ก็มาหอดเทียนเพื่อนอันเพื่อนอันเพื่อนอันตับพอมีของเมียบ่ออันตัวเถุนโอเปนอยกมาทุกคนเลย โอ้ยสื่อเหือนี้จัดลังเนาะเอาที่ตอู้มึง่าทาได้หน่ราคาสมอแพงดอกสอแสนนะโอ้กลัวด้ดิ้โอ้าหกล่องทุกคนเลยมือนสมีคนนประมาณหลานบาทสองร้อยสองร้อยไม่ยังไงังจิมอ่ลบใส่ก่อ กูไปทารใชซาฮันก็ปืนมันอยู่ปะเต็มเต็มรถนพอย่่ดสลูกเต็มรถปืนนี้มึงอาไปยิงสาว้นนะโอพยกกันนี่ซีบอกคุณน่ะปืนซบอกนี่อย่าหามกีรได้หมดเลยปืนบอดกีรถ่ายแล้มาเบี่ยูจองเลเรื่องสวยมึงเน่บอกอาเอาพิมมาอพยพมาเนี่ยคือกะไจะพูเล

เป็นจด้ธนาการเลยจินนาการเมืองไทยไปเนี example, na, ่ยทุกคนด้วยหนักไรไม่ได้ไปเตรียมตัวไปซะท่าอากาศเลยนี่ก็สแตนบายยุติชีชั่วโมงทุกคนก็คือท่าอากาศยุทธไทยนี่เขาให้เผาทานเนาะระลากัลถาซ่อมเครื่องบินนี่แหละห้องบดเดี๋ยวไปเอารถขอเขาเถอะแต่ว่าห้องบดมันแนวหนาเนาะแต่ว่ากับสแตนบายทาาเขาเอื้อนตัวไปซ่อมเครื่องบินคือจะบดสอนเมาเตรียมสมบูรณ์เลยประเทศนี่รถทุกลำนะทุกคนนะพระตงฮวงคือบินไทยนี่ฉลาดเนาะ ทเดีเขาพาตัวไปสิไปถัดยนต์อย่างเงี้ยไปอยู่บ่ขับปิ้นปิ้นยังไงมึงขับรถสูบหน้มป่ขับรถตกตอกเลยอยู่สะเด่นขับปิ้นแล้วมึงเกลี้ยมขับเงี้ไปซอยอยู่ด่เขาขามไปเล่าเลยทีเดียวเออฟังเล่าไอ้เสียงตอบรับเขาเขาเสียแห่กำลังใจไทยอยู่แห่กำลังใจไทยายเออแห่กำลังใจไทยมึงลองไหมแห่กำลังใจไทยมึงได้ไรกูสิ าเอาใจไทยเออยุบกูต้องต่อสนะยุบกูต้องอยู่ไทยนี่ต้องบอกแบบนี้แต่ที่ดบไม่ขาดนั่นหรออู้นี่อยเช่นเงินไปแม่นบ่นี่เข้าไปบ่วาเซนโมเมนต์ดีที่มาเข้ามาส่งทหารไทยนั่นแหละแต่ว่าเข้ามานี่ได้โรง้องบอลใจจากคนลาวสื่อถึงเอ โอ oh oh uh, well, we ้โขอบคุณกำลังใจจากแต่คนเ่าใจสู่จเลยต้องมีลูกนะตมีลูกเออไปคนละโอ้มีคนนี้นี่แตเสียงบ่ะเดี๋ยวเขาตื่นที่นี่มันไปส่องบุกบ่ะมั่น่อันเข้าไปส่งบุกบ่ะช่มาเอามาโรงพยาบาลนี้โรงพยบาลไข่บลินนี่มองมองทางเออขงชานตเงตึดตึมตึมตมาสรนี้มันจะมีข่ทานอยู่ก่อนเมือ่ตอนทางโรงพาบายูหัน เตยเห็นมึงนี่ไปห้าอันเตยเยบอกตบมองจุดกันปะทะกันจากนี่บ่เอจากนี้ไปกัทหลักนี่ประมาณหกสิบไปหกสิบกว่าอยู่บ่อไอ้บังปองไอ้ปั๊มน้ำมันน่ะพอดีพอดีปืนมาถึงหกสิบปปไปถึงจางนี้ไปพอดีงามเลยสำนึกข่าวว่าสิ่งก่อเขาจใส่ยังไงลอยสามสิบกิโลเอลอยสามสิบกิโลเผอเดียวหอดขายทหารกูเผื่อเดียวพูดไงหรอโอ้ทุก ซิงก่อนตัวอยู่ไหนยืนเปิดก่อนเปิดก่อนจ้องตัวเลยนี่จ้องตัวเลยนี่บ่ายบ่ายเล้วทุกคนเนาะถูกจิ้งจ้านเหล่าห้องสีสแตนบายถ่าเด้อเป็นกำลังใจให้ทหารไทยผระตูหัวทุกคนเนาะกำลังใจพี่น้องสาวไทยเด้อหากแพลกันไทยเล่าจะคือจริงสิแล้วทุกคนเลยมายามดินเบาออกเบาอัน พยายามเพิ่นกาพยายามพ่อแม่ทางเนี่ยเพิ่นจุกเว้นแผงกันตะเวิดเขาไปหาดอกเขาเจ้าอยู่หลายคนอยู่ไปชิบกาคนเพิ่นตะคนเขามาจะใช่ไหมการถลักบ่บ่อันมาเป็นการถลักบนมาเจะผู้สิงผู้สิงผู้สิงอันนี้ผู้สิงนี่ใช่เจ้าวัดศรีสะเกียดที่ชัยแดนสองเซงอับโอ้เกะเต็มไปหมดแล้ะ ช่องฉั่งอ่ะมันน้องกบบอืมฝักอีกแบบนี้อีกฟังหนึ่งแดีว่าใช้อพยพนี้ก็มีแต่แบบถ้าพูดมันมีพี่น้องอยู่แถวเขตยดในเมืองนั่นแหลแต่เพิ่มเพู่สิงมันสิช่องบกกับสุรินทร์กับปราสาทเด้อืมปืนมันสิมันสิข่ามพูดสิงกันโอ้ยิ่งรัดกันนะตุโจตุโจดูดเพรนอยู่กลางมันอยู่กลางมันอยู่กลางไงเนี่ยเสียรการตกไม่พอว่าสิมาฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ไหมเออเพื่อซิ่งละก็เพิ่มอยู่กลางมันอืมตัวเขา ช่องโบกมาอยู่ติดฝั่งเล่าอีเนาะแม่นียยุกลางบันนี่อยอ่กริมอีกเอออยูกกลางบันนี่มันละไซูดอยู่กลางนี่มันก็สิยิงหนกปืนสองฝั่งอ๋บาที่มันตามกันอยู่เทิงนกปันอีกเอวยจิงโอ้้าเทิงขากับต้เแีวนะเออเเอนี่มันเบา่มดเด้เออหานม่ยู่ไ่ยิ่งกุลาบายุกมงหอมบางที่มามงสวนกับมึ่วเที่วนี่มันกอยม่อยู่ระหว่างกลางเบตางี้ก็อยู่ลังไฟอะ่รง้เออ สัตว์เด้อเฮาเฮ็ดอันบังเกอร์เบิดแล้วไผเฮ็ดบังเกอร์เบิดแล้วเฮ็ดไเตรียมพร้อมเตรียม้อไปโดน่ะเบิ่งกันจอพลังนี่เาเ็ะลวก็มีี่ืบังเกอร์คือบ่ไปแักตัดใหม่านเก่าคือบ่ไปลบซอยแล้วกกแล้วยังามึงบ่าแต่ว่าถ้าเข้าอนแบบเข้าอนเฮาไปขึ้นเบิดเข้าไปขึ้นเบิดวไปขึ้นได้เปืนเามีปืนเป็นบเสปืนีหยังกูตดคุ้มครองอยู่ปี2019เลย มันก็ยิงคือขมียิยงมัวไปโดดอ่นกต่ตก็มีปัญหาสแสดงกับขมีเหมือนกันปีสิสเกกูก็โดนคุ้มครองกันจ <laughs> ัปืนมอหนึ่งก็ถทอมีดอ้ยพออีเมนูซอยลูกซอยร้านเลยเดออ <laughs> ้อผลมาเห็นโดนที่ซื้อนะโดนขมีนะมันบินมากที่ซื้อมับนบินมากกว่าก๊างพ่นท่านี่<บ>นะถ้านกระโตนงคูพ่อหัวหนา่างอ้ดแก้เน้อซื้อมาแล้วว่ามีโดนที่ซื้อลเดียว ำเดียวภาคระโถดซื้อเบรืลูกปืนอังเกาอังกาหม้อไหนก็เลยมีหนุบอยู่คุ้มขว่งคุณเนี่ยอยู่ตื่นโดนตื่นอย่ามาถิ่มระเบิดดิคือตื่นเขาเดียวว่าตื่นยังโดนตื่นโดนตื่นโดนตื่นโดนหมอมาสิข้างลุ่อไอ้หมอปล่อยเอาบ่อยมาสิเครื่องรถไปเลยดูอะไรบ้าเปล่า ครับผู้ชายไปเห็นแล้วสี่คนหนึ่งสองสามสี่กูบเขาด้วยสองคนสามคนแล้วมารวมมีห้องหนึ่งห้องหนึ่งควายมัน่เศษยหมัอนม่เศษครับเขายังไปซื้อไมยานัางอยู่วนไ้แกงอเติมหมอนหนึ่งพี่แถวไม่ถาโอปปี้ยกไงเลยมาบด้ว เื่องระยะได้มก็ต่างต่เบสได้มึงมึงอยู่หนังในเวียนหนืกันเต็มแล้วเียบริกิน้ซมเกี่ับโอ้ันกินน้ำเดือดทุกหนึ่งนี่และมีแห่งโอ้พอมีแห่งแต่งยุ่นจืดนาไปเลยทานกะมีนจืนาอะไรนี่หาไทยหาไทยเว้ยทานอากาศเลยบอกว่ามีทานกะมิใน f เจืดทานจืเใบด้วยแต่งยุ่นพูดนไทยแบบนั้นโอ้ย พอดีพูดหยอกใญยกันบอกคอมเมน้์ที่อะไรบอกคอมเมนต์เราเป่าขั้นเขาเดยวไว้นี่ยล่แล้วเลโอ้ยมึงเลยนะข้างหลังมีอาบุตรเต็มเลเต็มเลทุกคนตอนนี้กำลาห่อทุ่งแฮมนะไปเรีเนือนเบาอันหน่อยหนึ่งกะเพากระเมลผักยงแฮมอ่ะ B2 เ e ่น a w s ิ t เขื่อนทุกคนแบบราคาไม่พอฟังขึ้นนึงค่ะหกอยบาทจองไว้ให้เบาอันจองไว้ทุกคนเล อพ่นโต๊ะบ่โมเมนต์รถรถเดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งนหองทุกคนแดีวก็จะไปหล่ออย่างนี่ยเส้นทัานบ่บ่แต่บ่โตกับบอด้มาหล่อหล่นเตอะเป็เส้นทัานนี่เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เส้นทัานคลิปหน้าเลยทุกคนเด้อคลิปนี้เอาไว้สนี่ก่อนนี่แหละทุกคนเออความฮกแพงมายามหมูยามครูบ่อานถามข่าวถามข่าวเพราะว่าเห็นเพื่อนทายคลิปหน้าว่าเออพี่น้องเพคนบ่ก็พยุกมาเกิดสงครามสงครามนี่แหละทุกคนเออก็เดี๋ยวมาถามข่าวถามข่าวดินมาแตะลุ่ยเที่ยงครับ มาแวดีน้ำมูหักแผงกันทุกคนขอบใจทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้จะจบเลยนอทุกคนเดี๋ยวเจอกันอนะีพีหน้าบ๊ายบายเดี๋ยวขป้นหองก่อนเดินหองเมืองหองกันบ๊ายบายทุกคนเ้อ